ก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลา ตี 5:11 <laughs> ตื่นขึ้นมาหุงข้าวครับ สุดท้ายแล้วก็นี่เหมือนเดิมปลากระป๋อง นี่ดู ว้าวสลับกล้องก่อน นี่ครับ นี่ก็เป็นมื้อเช้าของผมที่เช้ามากๆ ตี 5นี่ครับ ข้าว350 กรัม ไข่2ฟอง ยำปลากระป๋องซึ่งนั่นแหละ ทูน่ากระป๋องหนึ่งปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งพริก4 เม็ดต้นหอม2ต้น แล้วก็อะไรวะมะนาวครึ่งซีกประมาณนี้แหละครับ นี่เลย โอ้วันนี้ถือว่าตื่นขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับผม ตี 4อะ <laughs> แมวปลุกอีกแล้วครับ อร่อยแบบแปลกๆ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่เคยบีบมะนาวใส่ ยำปลากระป๋องเลยเว้ย ตั้งแต่กินมาเลยเนี่ยเพิ่งได้มาบีบนี่แหละอร่อยใช้ได้เลย มาดูกันว่าจะเป็นไข่ยางมะตูมหรือไม่ เบ๊บปึ๊บ เฮ้ย มันฉุกไปอ่ะ <laughs> เฮ้ยมันฉุกไปอ่ะปิ้งมันไม่ยางมะตูมเลยครับทุกคน แต่ยังพอใช้ได้อยู่พอให้ส้มๆ เดี๋ยววันนี้ว่าจะออกไปทำงานเช้าๆนิดนึง ลองดูว่ามันจะหมานไหม ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี พบเจอแต่คนดีๆ อย่าให้มีเรื่องอะไรเลวร้ายเกิดขึ้นเลยนะครับผม โอเคก่อนทำงานตั้งใจ ไหนมาดูคอมเมนต์ไป ใน EP ที่ 68 นะครับผม ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ ปีนี้ ตอนนี้ผมอายุ 25 ครับ 25 กับอีก 3 เดือน เช่นกันจ้า ป้าเอาใจช่วย ขอบคุณครับ พวกพี่ๆติดตามและเป็นกำลังใจให้นะครับ เท่าที่ดูคลิปมาที่ผ่านๆมาก็สุดยอดมากเลยครับ ขอบคุณครับที่ติดตามผมแล้วก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ ทางเท้าประเทศไทยเป็นของนักบิด ใครขวางโดนด่าเจอมาแล้วกับตัว ทางเท้าเป็นของนักบิดสำหรับทางเท้าของผมก็เป็นหน้าบ้านคนอย่างที่บอกอะ <laughs> จักกระถางต้นไม้นู่นนี่นั่นเยอะแยะเดี๋ยวผมอยากจะถ่ายให้ดูเหลือเกินว่าแบบผมเดินไปแล้วเจออะไรบ้างอะต่อให้มันไม่ใช่หน้าบ้านคนหรือไม่ใช่ที่แบบที่ที่คนอยู่อะที่เป็นพื้นที่สาธารณะเขาก็ไม่ได้ดูแลเว้ย <laughs> เขาก็ปล่อยเลยตามเลยอะนั่นแหละมันพูดอะไรไม่ได้อะรบกวนขอคอนแทคได้ไหมครับผมก็ลดอยู่จะช่วยอธิบายให้ฟังไม่ได้ขายคอร์สนะครับแต่ผมมีประสบการณ์เคยลดไม่ได้เลยเห็นควรแชร์สิ่งที่รู้ contact ของผมก็อย่างที่ขึ้นมันอยู่แถวๆมุมตรงเนี้ย Facebook ก็ add มาได้ไม่มีปัญหา ถ้ามีอะไรแนะนำผมในคอมเมนต์ได้เลยนะครับผม ส่วนในเฟซผมไม่ค่อยได้ตอบใครจริงๆครับมีแต่เพื่อนผมอ่ะเพื่อนผมไม่ค่อยได้คุยกันในเฟซนะเว้ยส่วนมากจะ call หากันเสียมากกว่าผมรู้สึกว่าการพิมพ์อ่ะมันทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรอเว้ยคือคุณมีอะไรคุณโทรมาได้เลยโอเคเราคุยกันอย่างเงี้ยสมมติถ้าผมพิมพ์ไปทำอะไรอยู่ กว่าจะได้ตอบอ่ะ <laughs> ก็ผมก็ต้องนั่งรอ กินข้าว โอเค วันนี้ไปไหนไหม ก็นั่งรอเนี่ยผมไม่ชอบไม่รู้ดิ ส่วนมากผมก็โทรคุยกันเอานั่นแหละครับคอมเมนต์ก็มีประมาณนี้แหละถ้าจะอ่านผมก็อ่านในคอมเมนต์นี่แหละผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยผมอ่านทุกเมนต์นะไม่มีคอมเมนต์แล้วนะ กินให้หมดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันเหลือ ยัดเข้าไป อ๋อ ผมยังไม่ได้เริ่มอ่านมังงะเลยเว้ยมันตั้งอยู่ข้างบนหัวผมแหละผมอะชอบเอามังงะไปอ่านระหว่างวันที่รอออเดอร์เว้ยรอออเดอร์ Grab ที่ลูกค้าจะสั่งงานมาซึ่งระหว่างรอนั้นผมก็ชอบอ่านการ์ตูนแต่ช่วงนี้ไม่ได้ฝนตกคิดจะตกก็ตกคิดจะรินก็รินก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนั่นแหละ safe หน่อยรอได้ฤกษ์ได้ยามค่อยอ่านแล้วกัน หมดแล้ว ตี 5:23 นาที เดี๋ยวเต็มตัวออกไป6 โมงเจอกันครับทุกคนอุ้ยหน้าอย่างมันเลยครับท่านผู้ชม ร้อนจังต้องเปลี่ยนไฟให้สดชื่นหน่อยแล้ว มันปิดนี่หว่า <laughs> ร้อนเหมือนเดิม <laughs> ไม่เกี่ยวเลย โอเคตอนนี้ก็เป็นเวลานาฬิกาอยู่ไหนตอนนี้ก็เป็นเวลา 14:20 น.ใช่จริงๆผมกลับบ้านตั้งแต่บ่ายครึ่งแล้วแต่กว่าจะทำอะไรเสร็จโน่นนี่นั่นนี่ก็เรียบร้อย จึง มองไม่เห็นละสิ แต่ก็พอเดาได้อยู่ว่ามันคืออะไร โอเคครับนี่ก็คือมื้อกลางวันของผมแบบเดิมเลยข้าว350กรัมไข่3ฟองกะเพราหมูชิ้นที่ใช้หมู1ขีดนะครับผมจาก2ขีดเป็น1ขีดแล้วประหยัดหน่อยนี่แหละครับถึงผมจะตัดหมูไป1ขีดแต่โปรตีนก็เหลือประมาณ100กว่าๆเนี่ยไม่เป็นไรพอได้อยู่เดี๋ยวก็กินเวเสริมเข้าไปก็ได้100กว่าแล้วไหนลองดูซิลองดูซิ จัดจ้านในย่านนี้เฮ้ยไข่ยางมะตูมใช่ไหมนี่เขาเรียกว่าไข่ยางมะตูมใช่ไหม <laughs> โอ้ โอ้สุดยอดต้มพร้อมกับเมื่อเช้าเหมือนกันนะทำไมสภาพมันไม่เหมือนกันวะ <laughs> ไหนลองกินไข่ดิลองซิมเบิ่งมีไข่ด้วย รอบนี้ผมก็ปรุงน้อยกว่าเดิม ถือว่ารสชาติจัดจ้านใช้ได้เลย เพราะว่าหมูมันน้อยด้วยแหละ ถือว่าปรุงไม่ได้จัดจ้านเหมือนเมื่อวาน แต่ว่าถือว่าคุณภาพยังเท่าเดิม หน้าโคตรโรคจิตเลย โอ้โห <laughs> ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีครับผม เพราะว่าไม่ได้เดินมา2วันแล้วนะ แดดร้อนมากครับวันนี้ ขอให้ไม่มีฝนนะจ๊ะ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเดี๋ยวสักพักก็จะมีแบบซอมบี้วิ่งผ่าน <laughs> เฮ้ยอากาศมันเย็นดีว่ะ ลมแรงมากครับทุกคน ไปยังไงกันดีล่ะนะ โอ้เปียกเปียกโอ้ยลมลมลม นะครับทุกคนเริ่มเปียกแล้ว เห็นไหมเห็นฝนปะ ตกแล้ว มันมาแล้วพายุ <sighs> เอาซะ หยุดวันที่3จะเป็นอะไรไปดูทรงมันน่าจะนานเลยแหละลมแรงมากเลยใช่ไหมหงใช่ไหมหงน้อยใช่ไหมหงน้อย <sighs> โอเคครับทุกคนวันนี้คงไม่ได้ cardio อีกวันหนึ่งแล้วเพราะว่าพายุเข้าแล้ว3วันติดต่อกันเลยมันเป็นเวลาเหมาะเจาะจริงๆ 4 โมงเย็นน่ะ โอเคครับขอให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ดีครับ เจอกัน